ใจวันนี้เปิดตัวแบบใหม
วันนี้เปิดตัวแบเกอเรียสูตรให่ม่
ใช่ครับผมวันนี้ก็ครบรอบ 10 ปีนะครับของโยเกิร์ตเมจิบัลแกเรียนะครับแล้วก็เลยมีเมจิบัลแกเรียเซตโยเกิร์ต and fruit ซึ่งอร่อยเหนือชั้นครับเพราะว่าเรามี 2 ชั้น คือปกติเราจะมี <laughs> โยเกิร์ตเมจิบัลแกเรียที่เป็นขาวๆเนื้อเนียนนุ่มที่เราเห็นกันแต่ว่ารอบนี้ข้างล่างคือเขาจะมีชั้นผลไม้ด้วยเป็นชั้นผลไม้แท้ ซึ่งมี 2 รสชาตินะครับคือรสสตรอเบอรี่แล้วก็รสพีชครับ
ชอบอะไรมากกว่ากันคะชอบรสไหนมากกว่ากัน
เลือกไม่ได้ครับเลือกไม่ได้ครับ
โอ
เลือกไม่ได้เลยครับคืออร่อยทั้งสองรสชาติ
้
เราก็ยังมีพรีเซนเตอร์ต่อเนื่อง
เราได้สัมผัสไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะอร่อยไหมคะ
โอ้ยใช่ครับ
เออ เป็นไงคะ อ่ะ
เป็นยังไงบ้างเราเป็นพรีเซนเตอร์มาตั้งแต่แรกๆเลย
เอออยู่ตั้งแต่แรกเนาะ
ใช่ครับก็ผมมาตั้งแต่วันที่วางขายวันแรกครับ
เออ
จนถึงวันนี้ก็ครบรอบ 10 ปีพอดี
อืม
สำหรับตัวผมเองด้วยแล้วก็กับที่อยู่กับโยเกิร์ตเมจิบัลแกเรีย
รู้สึกไงเป็นครอบครัวเดียวกันมาตั้งแต่วันแรก
ยาวนานมาก
ใช่
จน
คือรู้สึกดีใจมากนะครับแล้วก็แบบภูมิใจมากๆที่เราได้ส่งต่อสุขภาพที่ดีให้กับคนไทยเพราะว่า โยเกิร์ตของเราเป็นโยเกิร์ตที่ ดีต่อระบบขับถ่ายนะครับผมช่วยระบบขับถ่ายแล้วก็ปรับสมดุลในลำไส้ด้วย
แสดงว่าเราทำหน้าที่พรีเซนเตอร์ได้ดี
ครับผมใช่ครับ
ยาวนาน
ขอบคุณนะครับ
วน
ปีหน้าอีกครับ
ไปเรื่อยๆจับจ่ายได้ที่ไหนคะสำหรับคอลเลคชันใหม่เอ้ยไม่ใช่แบบใหม่แบบสับ
รสชาติใหม่
รสชาติใหม่นะครับตอนนี้จับจ่ายใช้สอยได้นะครับที่ 7-Eleven ก่อนนะครับผมแล้วก็ 14 กุมภาพันธ์ก็จะสามารถหาได้ทั่วไปครับ
อ๋อ
ทุกร้านค้าชั้นนำทั่วไป
ไม่ติดนี่ตักโชว์แล้วนะตักโชว์
ฝากหน่อยสำหรับคนที่รักสุขภาพค่ะ
ฝากหน่อยฝากหน่อยอะไรนะ เดี๋ยวโทษครับ <laughs> ฝากด้วยนะครับผมสำหรับคนที่รักสุขภาพสายสุขภาพนะครับผมก็สำหรับเมจิบัลแกเรียเซตโยเกิร์ต and fruit นะครับความอร่อยเหนือชั้นที่มีมาให้ถึง 2 ชั้นเลย ก็อยากให้ทุกคนได้ไปลองแหละไม่ใช่หรอกอยากให้ลองว่าอร่อยไหมเป็นยังไงบ้างแล้วก็เดี๋ยวมาคอมเมนต์กันนะครับ
อ่ะ
เกาหลีเป็นยังไงบ้าง
อ่ะเพิ่งจะกลับมาค่ะทริ
ครับ เกาหลี
สองวัน
ปนี้
ครับ
เองเป็นไงบ้างคะทริปนี้
เพิ่งกลับมาครับเพิ่งกลับมาทริปนี้สนุกดีครับ
เกาหลีที่รัก เป็นไงคะ
อืม
ทริปนี้
ชื่นใจไหมคะ
จริงๆก็คอนเทนต์แน่นอยู่นะ
เออ
จริงๆนี่ไปถ่ายคนดีที่ไหนครับ
อืม
แต่เมื่อกี้เฟย์บอกว่าถ่ายงานนิดเดียวที่เหลือเที่ยว
มันก็ถ่ายเยอะอยู่นะ
ได้สักกี่ EP ที่ไปอ่ะคาดการไว้
คาดการณ์ไว้ประมาณ5ครับ
ลูกค้าแน่นเลยมั้ย
แน่นไหม
ลูกค้าเต็มเนาะถ้าเทปนี้
ลูกค้าเต็มลูกค้าก็มีบ้างครับ
จริงๆการไปถ่าย5เทปนี่คอนเซ็ปต์เป็นยังไง
แต่เข้าได้ครับแต่เข้าได้ ก็เราก็คิดเกมไปมันเหมือนกับว่ามันเป็นการ hang out กับกลุ่มเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เหมือนกับเราไม่เคยเห็นบรรยากาศที่แบบว่าไอ้5คนเนี้ยไปเที่ยวกันที่ต่างประเทศเราก็เลยรู้สึกว่ามันก็สนุกดีพอไปแล้วเราก็จะมีแบบเกมไปเล่นแล้วก็คิดเกมกันไปเล่นอะไรอย่างเงี้ย
เกมโหดไหมเพราะว่าที่ไทยเราโหดโหด
อืม
ที่นู่นไม่โหดครับแต่ว่าตลก
อืมอืม
เป็นเน้นยังไงเน้นเป็น หรือว่าเน้นเป็นหนุ่มๆสาว
มีหนุ่มๆครับหนุ่มแล้วก็จะมีเทปที่เป็นคู่ด้วย
อ่า
เออพอถ่ายหนุ่มๆสาวๆเขาไปทำอะไรกันคะ
ก็ไปเที่ยวครับ
ปล่อยให้เขาไปเที่ยว
ใช่ครับผม
เออ
ผมว่าเราใช้เวลาแบบประมาณ น่าจะ2 วันเต็มนะครับในการถ่ายเพราะว่ามัน5
อืม
EP ก็คือลากตั้งแต่คือลงเหยียบเท้าปุ๊บก็ทำงานกันจนแบบจนมืดเสร็จแล้วก็อีกวันหนึ่งก็ถ่ายต่อ
ยากไหมกว่าจะได้คิวนี้5 คนกับอีกสาวๆอีก4
จริงๆก็ ยากยากไหมเหรอก็จริงๆก็ยากอยู่นะครับยากอยู่
เพราะว่าคนที่ยากสุดคือเรา
ใช่คนยากสุดคือผม
เออ
อืม
คือคนอื่นก็ครับใช่
เออ
เออสงสารเนาะ
พี่เกดไปกับใครคะ
สงสารตัวเอง
ทริปนี้พี่เกดไปกับใคร
พี่เกดไปกับใครหลายคนกุมมือพี่เกด
พี่เกดหลายคนกุมมือพี่เกด
เออเพราะว่า
อืม
บีบมือให้กำลังใจ
เป็นห่วงเขา
อ๋อไม่ต้องเป็นห่วงเขาครับ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
มีคนไปด้วยไหมคะทริปนี้
เออเพราะว่าเฟย์บอกเขาก็ไม่เหงานี่
ไม่ไม่ ไม่มีคนไปด้วย
เฮ้ยเอ้ยดูมีพิรุธเลยมา
ไม่
อ่า
เออเป็นมีการไปให้กำลังใจเขาบ้างไหมคะ
ไม่ต้องให้กำลังใจ
คุณแม่เพิ่งประกาศอีกแล้วหา
ไม่ต้องให้กำลังใจเขาหรอกครับ
ทำไมอ่ะ
เวลาแยกกันเป็นคู่คู่
คือเขามีความสุขดีที่จะเป็นแบบนี้
โอเค
เวลาไปเป็นคู่คู่เขาอยู่กับใครเขาอยู่กับเราเหรอ
เขาก็อยู่กับเราเขาคือเขาก็มันอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันครับ
อืม
คือมันไม่มีใครแยกครับเขาอยู่ด้วยกัน
ไม่มีใครทิ้งพี่เกดเนาะดูแล
ไม่มีใครทิ้งพี่เกดครับ
เอ
ทุกคนก็จริงๆพี่เกดก็คงอยากจะทิ้งพวกเรา
อ เพราะว่าอะไร ทำไมเหรอคะเขาปีตัวออก เพราะอะไรคะเพราะว่าแอปไปเหรอคะ
เพราะว่าเขาเปิด
แรงแรงอยู่นะ
ครับโหลดเปิด map
เปิดแมปไปเออ
เปิดแบบ
ตลกปะเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีไม่มีไม่มี
แรง
อ่ะคู่เราหวานไหมคู่เฟย์ก็บอกว่าคู่เขากับคู่อเล็กหวาน
เออ
คู่ผมเป็นคู่ทำงานครับเพราะว่าทริปนี้เป็น
ดูน่าเชื่อถือขึ้นมาทันทีเลย
ดูได้ถือกันไหมดูแบบดูภูมิฐานขึ้นคือทริปนี้เป็นทริปที่คิดคอนเทนต์เองแล้วผมก็คิดกับเขา
อ่า
แล้วก็แบบว่าแล้วมาถึงเสร็จปุ๊บคนอื่นก็ไปเที่ยวแล้วนี่เขาก็มา run กองให้เลย
อ่า
อืมมีหน้าที่
อ๋อก็เป็นประสานงานเหรอ
มาเป็นครีเอทีฟมาช่วยทำงานแล้วก็มาช่วยถ่ายช่วยอะไร
หรอ
อ๋อเรียกว่าคือเขาเป็นเบื้องหลังให้เลยสำหรับความสนุก
ใช่ใช่ครับใช่
ดูเราใช้คุ้มหมดเลยนะ
ครับผมแล้วก็ น่าสิทำไมถึงใช้
ตอบแทนเขาด้วยอะไรคะ
ตากล้องก็ตากล้องผมครับ
ตอบแทนเขาด้วยอะไรที่เขาไปทำงานให้
ตอบแทนเขาด้วยอะไรด้วยอะไรก็ได้ไม่เป็นไรครับ
เขามีมาแบบจับกล้องถ่ายให้ไหมหรือว่าไม่
มีครับมี
เขามีด้วยเหรอไอ้เธอใช้ทุกอย่างให้
มีด้วย ใช่แบบ insert อะไรเงี้ยหรือว่าแบบว่าจังหวะที่กล้องไม่พออะไรว่าเรากล้องไปน้อยอะไรเงี้ย
เออ
อ๋อ ครับ
น่ารักอะไรเงี้ยค่ะแบบ
อ๋อสกูตเตอร์ใช่ใช่ครับใช่เป็นการเดินทางการเดินทาง
เออ
จะมีทริปไปไหนกันอีกไหม
อ่า
แรงมาก
ตอนนี้ยังไม่มีทริปไปไหนกันอีกครับ ตอนนี้ยังไม่มีทริปครับเพราะว่ายังไม่มีเวลาเลยครับตอนนี้
อืม
แต่วาเลนไทน์มีทริปยังครับ
วาเลนไทน์ยังไม่มีทริปครับ
พี่ว่างนะ เอาไม่ได้เหรอ
ตันเลย
เอาไม่ได้เหรอ
ตันแล้ว
น้อง
เอาทำไมเจมส์เหมือนไม่ได้ยิน
เออมีซื้อมีอะไรเตรียมไว้บ้างยังคะ
เฮ้ย ซื้อ
ของขวัญวาเลนไท
เตรียมของ ขวัญ
น์
ยังเลยครับ ผมเพิ่งคิดได้ว่าวันวาเลนไทน์วันที่
ไกลๆไกลๆอีกเดือนหนึ่ง
เอ้า
เดือนหนึ่ง
โอเคครับ
เออได้ไปเตรียม
โอเค
จริงๆคิดว่าวันพิเศษสำหรับวาเลนไทน์
วันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้
วันนี้ที่เท่าไหร่เดือนหนึ่ง
พิเศษสำหรับมัน
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งวันนี้วันที่ 16หวยออก
ครับ
คือเจมส์
อะไรนะครับขอโทษขอโทษ
วันวาเลนไทน์คิดว่ามันสำคัญกับเรามั้ยถ้าอย่างเจมส์
วาเลนไทน์ จริงๆผมไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญกับแบบวันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามันก็เป็นวันที่น่ารักดี
อืมอืม
กันนะความ
อ่ะกลับมาที่ประเทศไทยดีกว่านะคะออกกำลังกายล่าสุด
กลับมาเรื่อง การออกกำลังกายกับพี่แอน
คลิปนั้นมันคือเลิศ
ครับ
มันคือ จังหวะมันคือยังไงจังหวะการตีลังกาของเรามันคือยังไง
แอนคิวอ่ะ
คือ ตอนนั้นคือไปออกกำลังกายกันอีกแบบนึงหมายถึงว่าไปเล่นแบบ
อีกแบบ
เป็น cardio อ่ะก็เล่น cardio พอเล่นเสร็จปุ๊บก็แบบยืดๆเสร็จกำลังจะกลับบ้านอะไร
อืม
แล้วพี่แอนก็บอกว่าเออเดี๋ยวลองทำท่านี้หน่อย
อืม
แบบว่าคือตอนนั้นผมคุยว่าผมอยากตีลังกาเป็นสักครั้งหนึ่งในชีวิตเขาก็เลยบอกว่า
อืม
อ่า
งั้นเริ่มต้นที่หกสูงก่อน
เออ
มันจะค่อยๆตาม step ใช่ไหมครับแล้วก็เลยบอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวลองทำผมก็บอกเออไม่เป็นไรพี่แอนเดี๋ยวค่อยทำแบบตอนที่ไปกับครูก็ได้
เออ
อืม
แล้วบอกว่าทำเลยทำเลยทำเลยก็เลยเกิดคลิปนั้นขึ้น
เออจังหวะที่มันหมับเข้ามาเนี่ยเรารู้สึกอย่างไรบ้าง
มันโดนจริงๆใช่ไหม
อุ้ย
อู้
เธอซูมด้วยนะเธอซูมให้คนเห็นเออ
โดนจริงโดนจริง ใช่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 แต่ก็ซูมนั่นแหละครับ
มันเป็นยังไงบ้างนะตอนนั้นมัน
เขินไหม
ตกใจไหมคะพี่เจมส์
ตกใจหรือ
ตกใจหรือเขิน
มันก็ตกใจเล็กน้อยครับ
อืม
เล็กน้อย
แล้วพี่แอนก็ตกใจไหม
พี่แอนเขาก็ ตกใจเล็กน้อยเหมือนกัน
เออ
ก็คงตกใจเล็กน้อยแหละครับ
เออแต่พี่แอนเขามาคอมเมนต์ว่ามองเจมเป็น
ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว
ไม่เหมือนเดิมอีกแล้วจากการทำหกสูง
มันยังไง ความหมายในคำนั้นคืออะไร
ก็ไม่แน่ใจครับว่ามันไปในทางที่ดีหรือทางที่ไม่ดี
จริงๆได้พูดคุยกันด้วยไหมคะแบบเออพอไปจับโดนแล้วอะไรเงี้ย
พอ
ก็ตลกดีครับ แล้วก็พอจับโดนเสร็จปุ๊บแล้วก็ลงมาแล้วก็บอกว่าเอ๊ะเมื่อกี้ถ่ายคลิปอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ย
มันทำให้ผิดจังหวะเลยไหมคะเจมส์
ผมว่าอะไร <laughs> คือมันอาจจะเป็นด้วยจังหวะแบบขาที่มันสูงอะไรเงี้ยครับ
เออ
คือเราตั้งขึ้นไปแล้วอะไรเงี้ยไหมขาตั้งขึ้นไปแล้ว
อืม
เรียกว่ามันผิดคิวใช่ไหม
ครับ
เออหลังจากนี้ท่านี้ได้ทำอีกไหมคะ
จะหกสูง
หลังจาก
สูงหกสูงได้ทำอีกไหมหลัง
อีกไหม
นั้นยังไม่เจอพี่แอนเลยนะครับ
จากวันเนี้ย
แสดงว่าพี่แอนเขาก็มีความเขินด้วย
<laughs> พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นครับพูดเล่นครับไม่เจอ
อืม
จริงๆเจมส์เขินมานะวินาทีนะเพราะหลายคนดูคลิปแล้วแบบว่า กำมือแน่นมาก กำมือคลิปดูคลิปอยู่
จริงๆก็ ตื่นเต้นอยู่นะครับ
ตื่นเต้นเล็กน้อย
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นเล็กน้อยครับ
ตอนที่จะลงมีคิดอะไรไหมคะแบบว่าเออลงให้แฟนๆขำๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ของนี้
ใช่คือก็แบบคือมันตลกแหละคือมันคือไม่ได้มีอะไรกันแต่ว่าแบบว่ามันตลกดีก็เลยเอาจะลงฮาๆ
แต่สุดท้ายมองหน้ากันเหมือนเดิมไหม
มองหน้ากันเหมือนเดิมมองหน้ากันเหมือนเดิม มองหน้ากันเหมือนเดิม
แฟนๆก็เม้นขำๆว่าอย่าสิงร่างพี่แอนค่ะ
ครับก็เฮฮาเป็นเฮฮาไป
เรา
แล้วหลังจากนี้มันจะต้องฝึกค่า cardio ค่านี้อีกไหม
ยังอยากตีลังกาได้อยู่ไหม
ไม่บอกรอฝึกกับครู
เออ
ผมยังอยากตีลังกาอยู่
เออ
แต่ผมอาจจะไปเรียนกับครูแทน
ทำไมอ่ะพี่แอนเขาก็มีความเชี่ยวชาญในด้านแบบว่าโหนสลิงอะไรเงี้ยเออ
อกสูงอยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับก็เดี๋ยวให้พี่แอนพาไปหาครู เพราะพี่แอนเขารู้จักครู
แต่ยืนยันว่าพี่เจมส์ก็มองหน้าพี่แอนติด
เว็บก็ติดครับติด
เออ
แล้วทำไมในเมนเรามีแฮชแท็กว่าขออภัยแม่ด้วยครับ
อ๋อคือแบบว่ากลัวเขาแบบดูไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็อยากลงตลกตลกอะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงแม่แอน
แม่แอนแม่แอน
อ๋อ แต่แม่แอนคือไม่ได้คิดอะไรเลย
ไม่ได้แม่แอน ใช่
happy
เฮฮาเฮฮาเฮฮา
เอ เลิศเลิศเลิศ